นะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ กรุงศรีนะคะว่ามีมุมมองในตลาดหุ้นไทยแบบไหนอย่างไรและเกาะสถานการณ์กัลฟ์เอเนจีแบบไหนอย่างไรกันนะคะเพื่อติดตามพรุ่งนี้นะคะใครมีกลุ่มกัลฟ์กับอินทัชเขาจะหยุดเทรดแล้วนะคะนักลงทุนค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณกัจจังเลยนะสวัสดีค่ะพี่กัจจังค่ะ พี่กัจจัง พี่กัจจังมาหรือยังคะค่ะสำหรับดัชนีหุ้นไทยในตอนนี้นะคะนักลงทุนก็เราเรียกได้ว่า ย่อลงมานิดหนึ่งนะคะหลังจากที่ในช่วงเช้าดีขึ้นไปนะคะตอนนี้ก็ย่อยืนที่บริเวณ 1,888 โอ้คุณจุ้ยบอกอย่าหลุดนะ 1,888 เพราะเป็นสัญญาณกลับตัวในรอบนี้ที่สำคัญนั่นเองนะแล้วก็แตะที่ 1195 จะแตะที่ 1,200 จุดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราวเหล่านี้กับสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยประจำทุกวันพฤหัสบดีในช่วงหุ้นทิ่มตากับคุณชัยยศ จิวางกูรนั่นเองนะฮะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะสวัสดีค่ะคุณกระจังค่ะ
ครับผมสวัสดีม่อนม่อนสวัสดีนักลงทุนครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยน่าจะแตะ 1,200 จุดได้หรือเปล่าค่ะวันนี้ค่ะ
เอาวันนี้เลยเหรอพี่ม่อน <laughs> ก่อนที่จะไปลุ้นกันว่าแตะไม่แตะนะอยากให้ดูข้อมูลนี้นิดนึงนะพี่ม่อนนะ เมื่อวานนี้เนี่ยเราเห็นนะที่ในส่วนของโบก UBS เนาะเขาอัปเกรดหุ้นไทยเนาะจาก neutral ขึ้นมาเป็น overweight ถูกไหมฮะทีนี้ผมอยากให้ดูข้อมูลอันนี้ฮะไม่รู้นักลงทุนได้เห็นหรือยังนะฮะ อันนี้มันเป็นข้อมูลในส่วนของตัว Broker Ranking นะ ของเมื่อวานนี้ วันที่19มีนาคม ถูกไหมฮะ ซึ่งโบก UBS ที่พี่เมื่อที่ข่าวพิมพ์มาเนาะบอกว่าเขา อัปเกรดหุ้นไทยเนาะจาก neutral ขึ้นมาเป็น overweight แต่ว่า <laughs> อยากให้ดูช่องนี้ครับนักลงทุน
ช่องมาให้ดูหน่อยฮะเพราะมี10ช่องพี่ดูไม่ได้ออกช่องไหนช่องไหนฮะ
อันนี้ไงเนี่ยผมวงไว้ผมเดี๋ยวเอาเป็นสี เขียวแล้วกันนะสีเขียวจะเห็นไหมสีน้ำเงินแล้วกัน
ไม่เห็นนะฮะ
เอายังไม่เห็น
คุณแชร์คุณแพรปิดจอป่ะ
จริงเหรอเดี๋ยว
เป็นแชร์รจนะมาเนี่ย
เอา
พี่ก็งง
เดี๋ยวนะ
ก็จังแชร์ปิดจอป่ะ
อ๋อใช่ผิดจอครับพี่
ความลับเกือบแตกไหมล่ะ
โอเคอันนี้ใช่ละอันนี้ใช่ละ อันนี้จะเป็นตัวโบรกเกอร์เนาะ
ค่ะค่ะ
ranking โบรกเกอร์ ranking เมื่อวานนี้นะ19มีนานะซึ่ง UBS เนี่ยเขา อัปเกรดหุ้นไทยเนาะ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้
6.59 Market share เขานิดเดียวอันดับ5 เขาขายทิ้ง
ทำเกียรติแค่นิดเดียว
พี่น้องเขาหลอกเรา UBS อ่ะ เขาขายหุ้นไทยอ่ะบอกว่าเพิ่มน้ำหนักแต่กลับขายนี่คือหลักฐานทนโทษ
เอานะ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลเบื้องต้นกันแล้วกันนะพี่มอนเขาอาจจะขายเมื่อวานมาซื้อวันนี้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่พี่อยากรู้
มาซื้อวันนี้หรือเปล่าอันนี้นะอันนี้ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวต้องตามกันแต่ว่า เมื่อวานเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยเขาเพิ่มน้ำหนักหุ้นเรา ใช่ไหมฮะจริงๆเนี่ยมันก็ ควรที่จะเป็นเขาซื้อเนาะ
แอบซื้อมาก่อนแล้วแอบมาขายในวันบอก
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้การลงทุนก็ผมเอาข้อมูลมาให้พิจารณากันดูเนาะว่า
แล้ว
มันคืออะไรยังไง
โบรกไทยที่ซื้ออันดับหนึ่งคืออะไรนะ KKPS เกียรตินาคินซื้อ
ใช่ แล้วก็คนนี้ฮะ
อุ้ยอันนี้ broker ranking
คนนี้ซื้อเยอะ
MTST นี่คือใครอะ แม่ทองสุก
เมอร์ช้างนะไม่ต้อง
<laughs> อะไรเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน MST อ่ะ
เมอร์ช้างนะถ้าผมจำไม่ผิด
คุณกระจา เมอร์ชันของคุณปิงเหรอเอ้ยของบริษัท
ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ
ที่ MST คุณปิงซื้อเหรอไหนคุณปิงเกลียดหุ้นไทยอ่ะ ทำไมเมอร์ชันซื้ออ่ะ
ไม่ มันอาจจะเป็นแบบ big lot หรืออะไรยังไงไม่รู้เราไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
อ๋อ ขำอ่ะ <laughs> ขอดูอีกทีนะพี่ชอบอีกเรื่องนี้พี่ชอบ
MST เดี๋ยวนะผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาต
เรื่องเผือกนี่ชอบมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นโบรกเกอร์ทองนะพี่ว่า
อ๋อเมย์แบงค์ครับเมย์แบงค์
อ๋อแบงเบอร์แบงค์เมย์แบงค์ซื้ออ๋อ
เมย์แบงค์เมย์แบงค์ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วผมก็จำไม่ได้นะใช่
เมย์แบงค์นี่เป็นมาเลเซียนะ เมย์แบงค์ของมาเลเซียนะคะทุกคน
เมย์แบงค์ซื้อนะเมื่อวานนี้2,000
ซื้อ2,000 ล้านแล้วก็เกียรตินาคินซื้อ1,000 ล้าน
ซื้อ 1,100ใช่
แล้วก็อะไรอีกอะ หมดแล้วแหละหลักพันมีแค่นี้เองนะสองเจ้า
ใช่ครับ ส่วนฝั่งที่ขายน่ะเป็น
CGSI
CGS
อันนี้ไชน่าใช่ไหม
แล้วก็ คนนี้
UBS เจพีซื้อ
ใช่ครับ แล้วก็ฟินันเซีย ขาย
ขาย
เกือบ600เช่นกัน
ทิสโก้ขายบอลทิสโก้300 ล้าน
ครับ ก็เอาเป็นว่าถ้า
กสิกรขาย KYS อ่ะ KY
เดี๋ยวนะ
ของคุณจ๊จังอ่ะขายหรือซื้อจ้ะ
อ๋อ KSS อันนี้ฮะลบ300
ขาย300โอ้โหโบรกเกอร์ไทยขายหมดเลยอ่ะ ขายเป็นส่วนใหญ่ UB เมื่อกี้ของคุณกิตก็ขาย อ่ะ
UOB UOB ก็ขายประมาณ300 เช่นกัน
ค่ะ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 
เอาเป็นว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะผมไม่อยากจะสรุปว่าเขามาอัปเกรดเราแล้ว
เออ จ้ะ อ่า
ต้องขายหรือนู่นนี่นั่นอะไรเอาเป็นว่าเราก็ดูเบื้องต้นว่าเอ๊ะสิ่งที่ข่าวเขาลงเนี่ยกับ โลกของความจริงหรือว่าข้อมูลที่มันออกมาเนี่ย มันสอดคล้องกันไหมอันนี้คือผมเอามาให้ดูเฉยๆนะ
เออ โอเคอ่ะได้ค่ะคือก็ได้
เอาเป็นว่า
ถ้างั้น
ด้วยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็คงจะชั่งน้ำหนักแล้วแหละนะว่าแบบจริงๆเนี่ยถ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อวานนี้ต้องซื้อเยอะแหละนะแต่ว่าภาพออกมาแล้วกลายเป็น ไม่ซื้อด้วยแล้วแถมขายด้วย <laughs> นี่มันก็คงต้องระมัดระวังกันนิดนึง
ค่ะ อ่ะโลกใบนี้ปิดกั้นข้อมูลไม่ได้นะจ๊ะใครพูดอะไรไว้มันก็จะออกมาแบบไหนนะคะนักลงทุนอ่ะ
เอาเป็นว่า
ใช่ค่ะคือใช่
เราก็ดูตามกราฟไปนะก็ตอนนี้แน่นอนละมันขึ้นมายืนเส้น10วันแล้วอันนี้ก็เป็นบวก
เป็นเด็ก
นะครับ รอบนี้เนี่ยผมมองว่าตัวที่เป็นแนวนัยยะเลยนะจะเป็นโซนนี้ครับพี่มอน นี่โซนนี้เพราะว่าตรงเนี้ยมันเคยติดแถวเนี้ย นะครับแล้วก็ติดตรงนี้มาด้วยนะครับก็คือประมาณสัก1210มันมี2โซนที่มันติดคือโซนตรงเนี้ย
ต่อต้านต่อต้าน
ตรงนี้ กับตรงนี้
ไทยเดิมเนาะ
มัน มาเหมือนมันมา ชนกันนะที่โซนนี้ นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้อง ตรงเนี้ยถือว่าเป็นบวกแล้วแหละแต่ถ้าจะบวกแบบ2บวกเลยเนี่ยคุณจะต้องผ่านในตัวเนี้ยขึ้นให้ได้ ถ้าคุณผ่าน 1,210 ได้อันนี้โอเคเลย ภาพกลับตัวแบบชัดมาก นะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็คงจะให้น้ำหนักของการเล่น rebound ไปก่อน นะครับยังไม่ค่อยด้วยเขาเรียกอะไรโอเคแหละ ถึงแม้ข้อมูลที่ออกมาดูมันจะขัดแย้งกันนะแต่ว่าด้วยโมเมนตัมของตัว SET Index ที่มันลงมาลึก มี oversold มี divergence อะไรเนี่ยเราก็เล่นเด้งกันไปก่อนแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ไปดูแนวขาย ถ้าไม่ผ่าน1210แนวนี้ ครับส่วนแนวรับที่ ห้ามหลุดก็คือ แนวเส้น10วันตรงนี้ เส้นสีเหลืองก็คือคุณผ่านไปแล้วก็ไม่ควรวกกลับ ก็คือ1180นะครับกรอบบนก็เดี๋ยวผมคลิกให้กรอบบนก็
1 2 1
1210นะครับประมาณนี้
นักลงทุน ฉันจะเชื่อใครได้ละเนี่ย นักลงทุนบอกฉันจะเชื่อใครได้ละเนี่ยเชื่อกราฟนะ
เชื่อกราฟไปก่อน
กราฟ กราฟไปก่อนมันไม่รู้จะเชื่ออะไรเอาเส้น10 วันนี่แหละ เส้นกันเองนะทุน
อันนี้แหละ ใช่
ไปเชื่อน้ำคำใครล่ะน้ำคำของคนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่เอากราฟเป็นหลักกระแทกอะไรนะแท่งเทียน
ตอนนี้ก็เก็งกำไรกันไปนะคือโอเคฝรั่งอาจจะยังไม่เข้าแต่ว่าแน่นอนเมื่อวานนี้เราเห็นกองทุนที่เข้ามาเยอะแล้ว
เออ เออ
นะครับก็เป็นไปได้ครับว่า เขาอาจจะซื้อต่อนะหรือว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยก็อาจจะมี
อืมอืม
window dressing เข้ามาได้ก็เป็นไปได้ครับ ก็ลุ้นกันไปฮะลุ้นกันไปก็ผมคิดว่า
จ้ะ อืม
1,200 1,210เนี่ยมีโอกาสนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาผ่านเนี่ยก็คงจะต้องลุ้นให้ เขา ซื้อตามที่เขาให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ค่ะอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น แนะนำอะไรต่อคะพี่กระจัง
ผมยังชุดไอ้อย่างผมยังเป็นตัวเดิมนะ
ค่ะ BDMS
BDS ใช่ตัวเดิมเมื่อวานนี้ยังไม่มาเลยนะชาวบ้านเขาวิ่งกันไปหมดแล้วตัวนี้ยังไม่ค่อยมานะแต่ว่าถ้าถามว่าราคาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แนะนำมาเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรก็คงทรงๆคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแนะนำแล้วมันขึ้นไปช็อตหนึ่งแล้วมันย่อลง แต่มันก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังคงตัวนี้เอาไว้เหมือนเดิมนะงบ Q4 ทาง
อืม
กรุงศรีมองน่าจะดีขึ้นนะกำไรประมาณ
อืม
4,500 นะก็เน้นอีกทีหนึ่งว่าคูเวตผู้ป่วยคูเวตน้อยลงจริงแต่ว่าปีแล้วมันน้อยไป เรียกว่าน้อยไปทั้งปีละปีนี้ต่อให้น้อยลงอีกมันก็ไม่ได้เยอะละสัดส่วนไม่เยอะ นะแต่ว่าโชคดีว่าได้ผู้ป่วยทางด้านกาตาร์เข้ามานะครับเรียกว่ามาทดแทนกัน นะครับก็เลยทำให้ตัว
ก็ดี
รายได้เขาดีขึ้น
อ่ะดีนะเนี่ย UBS เขาไม่ได้แนะนำซื้อด้วยนะ BDMS อะรอดเลย เพราะถ้าแนะนำซื้อไปว่าเขาจะขายเปล่าเนี่ย
ไม่ไปว่าเขาหรือไม่เป็น <laughs> คือเขาไม่ได้เอาว่ากันไปนะเราก็
เขา overweight เขา overweight ไม่มี BDMS อ่ะโอเคค่ะ
เราก็แนะนำของเราไป
เชิญค่ะ ต่อไปค่ะ มีตัวเดียวใช่ไหม
ส่วนใครสมมุติอยากลุ้นเด้งก็แล้วกันลุ้นเด้งเด้งลุ้นเด้งเด้งเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าลุ้น
ลุ้นหุ้นเด้งเหรอฮะ
ใช่คือเล่น อาจจะเป็นภาพของการเล่นเก็งกำไรตามอะไร China Pay อะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วราคายังไม่ค่อยขึ้น
อืม
ราคาหุ้นลงมาโซนต่ำๆแล้วผมว่าไทยออยล์ดูน่าสนใจ
อืม ค่ะ
เนี่ยนะฮะก็คืออัปเดตให้คือค่าการกลั่น Q4 เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า Q1 เนี่ยโดยรวมถือว่าดีกว่า Q4 นะครับแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาน้ำมันก็เริ่มยืนได้แล้วประมาณแถวสัก68นะเพราะนั้นตัวสต็อกร้อนเนี่ยก็คงไม่ได้เยอะเหมือนช่วง Q3 Q4 ที่โดนมานะครับเรื่องของตัวอะไรนะก่อสร้าง ก็เริ่มเคลียร์กันไปทีละช็อตละนะตอนนี้ก็ไปลุ้นว่าจะได้ในส่วนของเงินประกันที่เขามีการ ค้ำประกันเอาไว้ไหมพวกนี้ก็ค่อยๆเป็นช็อตเข้ามานะครับเพราะนั้นโดยรวมเนี่ยก็มองว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นเลย นะครับแล้วก็สัญญาณกราฟมันก็อยู่ในโซนเตี้ย
ค่ะ
เนี่ยมันเพิ่งเด้งขึ้นมาอีก นะครับแล้วก็ ถ้านักลงทุนสังเกตดีๆคือเซ็ตเนี่ยลง แต่ตัวไทยออยล์เนี่ยนะเนี่ยสัญญาณกราฟเนี่ยในช่วงประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อยๆยกตัวขึ้นเนี่ยนะตรงโซนที่ผมวงให้ดู เนี่ยมันค่อยๆยกตัวขึ้น ตรงโซนเนี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นผมมองว่ามันก็มีความแข็งแรงของมันระดับหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าใครจะเล่นเก็งกำไรนะครับก็ลองจับตากันไว้นะครับโดยผมให้แนว cut loss ไว้เลยนะ หลุด25เราหนีก่อนเลยฮะ
ค่ะ
25นะ cut loss
อืม
25 cut loss
ค่ะอืม
นะส่วนแนวต้านก็ไปลุ้นกันแถวโซนนี้ครับประมาณแถวสัก29 บาท
29 บาทก็เยอะนะ
29 บาท
โอ้ 27 28 29
แต่อันนี้จะออกแนว เก็งกำไร trading นิดๆนะฮะแล้วก็ไปลุ้นเรื่องของตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับ
ค่ะ อืม
อิง
ได้ค่ะ
ครับผม ก็ BDMS ถือลงทุนถือลงทุน นะครับลุ้นงบดีขึ้นนะครับไทยออยล์เป็นลักษณะของการ trading
ค่ะอ่ะลองดูนักลงทุนอ่ะ
ครับผม ครับก็เป็น2ตัวครับผม
เออคำถามนักลงทุนมีไหมอ่ะ <coughs> ขออนุญาตถามคำถามนะคุณกระจัง
ครับได้ครับพี่มอน
นักลงทุนมีคำถามไหม หุ้น ทัสโก้
มัสโก้
อันนี้พี่ถามเองนะ
ทัสโก้ยังไม่ค่อยซื้อนะครับพี่มอนเดี๋ยวเท่าที่ดูจาก
อืม
ตรงกราฟแล้วมันก็ยัง เนี่ยยังไหลอยู่เนี่ยนะเอาเป็นว่าถ้าเอาสวยๆเนี่ยผมว่าให้ยืน15เนี่ยให้มันผ่านเบรก15ขึ้นมาให้ได้
อืม ค่ะ อืม
อันนั้นนะ follow
ค่ะ เจเป้
นะครับแล้วก็ไปลุ้นแนวปิดแกปตรงนี้
16 บาท
ครับแถว15.5 ถึง 16ประมาณเนี้ย
ค่ะต่อไปเซเป้
ไป โอ้เซเป้ทรงเดียวกันเลยครับพี่มอน
รอจ่อเบรกนะ เส้น10 วัน
รอ ผมว่าก็รอนิดนึงนะยืนสัก38 38นะยืนได้ก็ follow นะครับแล้วก็ไปลุ้นแนวต้านประมาณสัก43 45ประมาณนี้
โอเคเจ โอกระโจ
เหมือนจะลงนะถ้าจำไม่ผิด
อ่าเส้นเหมือนกันเลย
วันนี้มา3ตัวเหมือนหมดเลยพี่มอน รอเบรกรอผ่านแบบเส้น10วันนิดนึงนะครับ
จ้ะ เดลต้า
ผมว่าก็ 8.5 แหละ8.5 ถ้าผ่านได้ก็ follow ไป
รอเบรกเบรก
8.5 นะฮะ
เดลต้า
เดี๋ยวต้า โอ้เหมือนเลยทรงเหมือนกันหมดเลยฮะ
โอเคอ่ะ
ก็รอเบรกเหมือนกันนะรอ สัก72แล้วกันนะยืน 72ได้ก็
อืม
follow ไปแต่ว่า
ค่ะ
เดลต้าอัปเดตให้นิดนึงนะในส่วนของ โอวิวโดยรวมเนี่ยน่าจะเหนื่อย
ค่ะ ต่อไปเนอร์ NER
อันนี้ทรงดีครับใช้ได้เลย ก็ดูแนวรับประมาณ 4.9 นะฮะแล้วก็แนวต้านประมาณ 5.1 นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ คือมันไม่ได้เป็นตัวที่ trading เร็วอ่ะ ก็อาจจะต้องถือรอหน่อยใช่ใช่
ต้องถือสะสม ทิสโก้ทะลุร้อยละ
ทิสโก้อันนี้เดี๋ยวผมขอแชร์นิดนึงคนที่ถามมาคิดว่าอยากน่าจะมองเรื่องเงินปันผลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แต่ผมขอแชร์นิดนึงนะเอาเป็นให้คุณได้รู้ตัวทิสโก้เนี่ยถกเถียงกันตลอดเลยฮะว่าควรซื้อก่อน XD หรือหลัง XD ใช่ไหมครับพี่มอน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ได้บอกว่าเฉลยนะแต่ว่าผมให้ไอเดียแล้วกัน ผมให้ไอเดียแล้วกันว่า เราควรซื้อตอนไหน นะอ่ะนี่นะครับไอช่วงที่ปิด gap เปิด gap ลงมาเนี่ยเป็นช่วงที่เขา XD ผมย้อนไม่พอหรอเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะโอเค อันนี้ gap อันนี้ gap นั้นคุณลองดูนะว่าไอ้ตัว gap ที่ผม วงให้ดูเนี่ยมันจะเป็นช่วงประมาณ เมษายนของทุกปี เนี่ยนะลอง ลงมาดูข้างล่างเนี่ย มันเป็นช่วงเมษายนคือก็คือเป็นช่วงที่เขา XD นั่นแหละ ก็คือผมเอาภาพ
แล้วก็ XD เมื่อไหร่
ช่วงเมษายนเนี่ยของทุกปีเนี่ย นะ April 2021 อันนี้ April 22 อันนี้ April 23 แล้วก็
โหดลงโหดอ่ะ
April 24
XD 7 บาทลง77 บาท20 บาทเลยเหรอ
สังเกตไหมว่า4ปีหลังเนี่ย มัน pattern เดียวกันหมดเลย
โอ้
เนี่ยคือหลัง XD ปุ๊บเนี่ย หลัง XD ปุ๊บเนี่ย
ห้ามซื้อเลยถ้าเกิน100 บาทเนี่ย
ลงต่อ เนี่ยลงต่อ ลงต่อแล้วก็ลงต่อเพราะนั้นถ้าคุณอยากเล่นทิสโก้ ผมว่าถ้าดูจากประวัติของเขาเนี่ยเราซื้อหลัง XD นะ
อ่าอ่า ค่ะ
อันนี้คือมีคำตอบของมันอันนี้ปีนี้ไม่รู้นะ
ห้ามไล่ซื้อเลย
ปีนี้ไม่รู้นะแต่ถ้ามอง4 ปีย้อนหลังนี่มันชัดนะ
เออเออ เราเห็นสถิติ
มันชัดนะ
อืม
นะเพราะนั้นคนที่ถามทิสโก้มาก็ ถ้าเชื่อตามสถิติที่ผมมาให้ดูก็รอหลัง XD
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันอยากได้อ่ะไม่รู้แหละตรงนี้ได้ 6% อะไรก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป นะครับ
อืม ค่ะ อ่ะทิสโก้ ได้เลยมาลงทุนนะฮะอ่ะ ส่วนมีคำถามอื่นๆนะฮะตอนนี้ ถามไปบ้างบางตัวแล้วนะฮะก็ซ้ำไปซ้ำมา BDMF ก็ตอบไปแล้วนะ ซื้อได้คุณอัยลิน ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวว่ากันเนาะ มีคำถามนักทุนหุ้นตัวนี้ตกหนักตกหนาตกสาหัสสากรรจ์ global มีแนวรับไปยังฮะ
Global ผมว่าได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้วตามสัญญาณเทคนิคนะฮะได้ลุ้นแล้ว
ตกตั้งแต่ 16 บาทยัน7บาทเนี่ยใครตามก็ตายเลยนะเนี่ย
วันนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำเทคนิคด้วยตัว global
อ๋อ รุนเด้งมาก
เดี๋ยวใช่ลุ้นเด้งลุ้นเด้งไม่ได้มี story อะไรลุ้นเด้ง เดี๋ยวผมอธิบายให้ว่าทำไมถึง มาแนะนำตัวนี้อันนี้ก็ถ้ามามองพื้นๆเลยก็เนี่ย ก็โค้งตัวขึ้น นะครับยืนเส้น10วันอันนี้พื้นๆเลยไม่ได้มีอะไร นะครับแต่ว่า ถ้านั้นคุณลองสังเกตดีๆนะในเนี้ย ตัว global เนี่ยราคาหุ้นตรงเนี้ยโลของเขาเนี่ยนะเดี๋ยวผมลงก่อน โลของเขาเนี่ย โลของเขาเนี่ยต่ำลงเห็นไหมฮะ อันนี้ต่ำลงครั้งที่หนึ่ง อันนี้ต่ำลงครั้งที่สองนักทุนดูดีๆนะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งอันเนี้ยผมวงให้ละอันนี้ครั้งที่หนึ่งอันนี้ครั้งที่สองแล้วนักทุนลองสังเกตดูว่าโลของตัว RSI เนี่ย มันยกขึ้นฮะตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองที่เขาลงมาเนี่ยมันก็ยกขึ้นอีกแสดงว่าตรงนี้มันเป็น double divergence อยู่ ก็คือเหมือนกับว่าราคาลงมารอบแรกแทนที่มันจะเด้งเลยมันยังไม่เด้ง มันลงมาต่อ
ลงอีกโอ้โห
ใช่อันนี้เป็น double divergence
ลงอีกบาทนึงเลยอ่ะ
อันนี้ double divergence นะในส่วนของตัว RSI นะฮะแล้วก็ MACD ในรอบนี้เนี่ยก็เหมือนกันครับ
นะ หนักขึ้นมา
ก็ ใช่งัดขึ้นมาแล้ว เนี่ยนะฮะ ก็งัดขึ้นมาแล้ว แต่อันนี้ไม่ได้
อืม
double นะอันนี้เจ๊งเฉยๆเพราะนั้นผมเชื่อไอ้สองเจ๊งไอ้สองเจ๊งเนี่ย
เจ๊งมาละสองเจ๊ง
มันน่าจะช่วยนะ มันน่าจะช่วยให้ตัว global เนี่ยเด้งได้ เด้งได้เพราะนั้นคนที่ติดอยู่ผมว่าถือนะราคานี้ไม่ขาดละ ไม่ขาด ส่วนถ้าใครไม่มีอยากจะลุ้นเด้งก็ลองดูครับ วันนี้ก็เป็นหุ้นแนะนำอยู่แล้วเดี๋ยวท่านให้ดูแนวรับแนวต้านนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแนวรับแนวต้าน นี่นะ global นะฮะ วันนี้20 มีนานะนี่ ครับผมประมาณนี้ครับ
มันจะยืนเส้น10 วันได้ก็ดีใช่ไหมพี่กระจาย
ใช่ใช่ก็คือระยะสั้นมันเริ่มโอเคแล้วเพราะมันยืนเส้น10ได้แล้ว แล้วก็พวก indicator เนี่ยที่กี้นี้ผมอธิบายให้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตัวแรก
พี่จำได้ ขึ้นมา
ตัวกระตุ้นแหละเป็น catalyst ในระยะสั้น ว่าเหมือน
indicate
คือคำว่า divergence เนี่ยเราฟังแล้วมันดูเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆฉันต้องมาเชื่อ divergence
อืม อืมอืม
ถูกไหมครับผมอธิบายให้ฟังก็คือตัว divergence เนี่ยมันเหมือนเป็นการวัด slope ครับคือ slope ลงแรงๆเนี่ย
ค่ะ
ฟังดีๆตอนแรกเนี่ย slope ลงแรงๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเจ๊งหรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ slope เดี๋ยวผมเขียนอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็น เนี่ย slope ลงแรงแบบเนี้ยส่วนใหญ่ยังไม่เจ๊งครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ slope มันเริ่มลดลง เนี่ยนะเห็นไหม slope มันเริ่ม ไม่ชัน ไอ้รอบแรกตรงเนี้ยตรงเบอร์หนึ่งเนี่ยลงชัน ลงแบบลงแรง รอบสองเริ่มชันน้อยลงรอบสามเริ่ม ลาดลาดแล้ว เห็นไหมฮะตรงเนี้ยพอมันลาดลาดแบบเนี้ย มันจะเป็น divergence ครับลองสังเกตดู เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าความแรงที่กินอธิบายไงว่ารอบแรกลงชันชันเลยลงมาแรงๆลงมาแบบชันชันแล้วค่อยๆความชันลดลงลดลงอันนั้นตรงนี้มันก็คืออธิบายได้ว่า ความแรงของการลงเนี่ยมันลดลงครับพี่มอน ฟังแล้วก็งง <laughs> ไม่งงเนาะงงไหมอ่ะ
ไม่งงแต่ว่า
คืออันเนี้ยเนี่ยลงชันชันแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆลดความชันลงอ่ะประมาณเนี้ยฮะ
ดูให้ง่ายดู ค่ะ นั่นคือ divergent แต่ถ้าให้ดูง่ายๆก็ให้มันยืนเส้น10
ใช่
วันอะสบายสบายตาที่สุดละ
ถ้าเอาแบบ
ไอ้จงไอ้เจ๊งเนี่ยพี่ก็ไม่รู้แล้วแหละ
ดูง่าย <laughs>
เจ๊งบ่อยๆเจ๊งหนึ่งก็ยังเจ๊งอีกเอา double เจ๊งอีกก็ยังเจ๊งอีกอะฮะกว่าจะยืนได้
ก็ถ้าดูง่ายๆก็ดูยืนเส้น10 วันเนี่ยก็ง่ายสุดอย่างที่ผมบอกแนะนำมาหลายๆครั้งแหละ
ค่ะค่ะ นะ แต่ถ้าใครอยากลึกซึ้งก็เจ๊งอะเจ๊งสองเจ๊งอยู่เนี้ย
เอาให้เจ๊งเจ๊งกันไปข้างหนึ่ง
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกราฟเทคนิคนะคะนักลงทุน ก็นักลงทุนที่ติดตาม global ได้เวลาหรือยังคุณก็จางบอกได้เวลาแล้วล่ะที่จะเริ่มถัว
ครับผมว่าได้ลุ้นตามเทคนิคนะ
หรือแนวรับก็รับตรงเนี้ยแล้ว stop loss ตรง low ใช่ไหมฮะ low ตรงไหนนะฮะคุณกระจัง
ใช่แถว 7 บาท แถว 7 บาท
7 บาท อ่ะซื้อ7.25 บาท stop 7 บาทถ้วนเป้าหมายเท่าไหร่คะ เอามากเปล่ามาก
เป้าหมาย7.50 บาทฮะแล้วก็7.85 บาท
ค่ะ อ่ะ นักลงทุนที่ถาม global อ่ะ มันชัดเจนละเอียดในหัวใจของท่านไหมถ้าชัดเจนละเอียดในหัวใจของท่านจากคำถามคำตอบของคุณกระจ่างตัวนี้ ช่วยกดหนึ่งให้ดูหน่อยว่าเอ๊ะหรือไปดูช่องอื่นแล้วตอนนี้ถามเสร็จแล้วไปดูช่องอื่นอ่ะดูอยู่เปล่า ช่อง Business Line and Life อ่ะดูอยู่กดหนึ่งหน่อยนะคนที่ถามอ่ะ ถามแล้วก็เราจะได้รู้ว่ามีคำตอบที่ตรงหรือไม่ตรงใจท่านนะฮะกดหนึ่งมา global อยู่ก้นเหวกำลังปีนบันไดชั้นหนึ่งแล้วปีนบันไดชั้น10แล้ว ชั้นเส้น10 วันนะฮะคุณกระจัง
ครับ
มันอยู่ตามเส้น10 วันมากี่ปีกี่ชาติแล้วคะขอดูย้อนหลังหน่อยนะฮะ อันนี้ถามแทงใจนักทุนที่คือ
<laughs>
global มันลงมาละ
ก็สัก หนึ่งหนึ่งเดือนสองประมาณ3
สุดๆเมื่อไหร่
เดือนนะครับ3 เดือนแล้ว
อ๋อลงมา3 เดือน
ที่ ที่เนี่ยที่ไหลจาก
เฮ้ยมันลงหนักมากเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วไหล
โอ้ย 14 บาทเลยเหรอ15
อย่างเดียวเลย
บาทไหลมาเหลือ7
50%
บาทหายไป10 บาทเลยเหรอ Global เนี่ย
เกือบ 50%
มันแปลกนะหุ้นที่บริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยคือ SCG ไป take over นะฮะแต่ให้ผู้บริหารเก่าบริหารทำไมไม่ให้ผู้บริหารใหม่ไปบริหารล่ะ
อืม
นะฮะหุ้นมันเลยตกอ่ะ อันนี้ถามแทนใจนักลงทุนไทยนะฮะ เอาเงินไปลงให้เขาแล้วให้คนเก่าเขาบริหาร โอ้งง
เขาน่าจะแค่ถือป่ะพี่มอน
ฮะ เขาถือแต่ว่าให้ผู้ถือหุ้นเดิมเป็นคนบริหารก็เอาเงินไปลงอ่ะ
น่าจะแค่ถือ อ๋อ
พูด
โอเค
ภาษาคนทำมาหากินก็เอาเงินไปลงให้อ่ะ
อืมอืมอืม
แต่เขาไม่ได้ใช้มือบริหารทางด้าน SCG นั่นเองนะทุน อ่ะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟรออยู่นะพี่กระจ่างเดี๋ยว
อ๋อโอเคได้ครับ
คำถามอีกมากมายไก่กองเลยเดี๋ยวไปถามคุณกระจ่างในช่วงจับจังหวะลงทุนนะฮะ
ผม
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ได้ไปเจ๊งมากเลยจ้ะ ไปเจ๊ง เฮียด้วยหัวใจเลยเจ๊งสองเจ๊งขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็เป็นไอเดียนะความรู้ทางด้านกราฟเทคนิคนั่นเองนักทุนค่ะก็สิ่งสำคัญที่สุดมันเจ๊งแล้วก็ติดตามมันเจ๊งแล้วมันจะยืนได้เมื่อไหร่นะนักทุนมันชันเกินไปแล้วพอมันยืนได้แล้วก็มันยืนเหนือเส้น10 วันตรงนี้ก็จะเป็นการ confirm ว่ามันน่าจะได้อยู่นะนักทุนค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราว